สวัสดีครับ ผมเอกจากช่อง YouTube eaksamwa เมื่อหลายวันก่อนลูกค้าที่ผมดูแลคอมพิวเตอร์ให้ ซึ่งใช้โปรแกรมบัญชี Express ได้โทรมาถามว่า เขาเซตภาษาไทยใน Contro Panel ตามที่ผมบอกไว้ทั้งหมดแล้ว แต่ทำไมโปรแกรม Express จึงยังไม่สามารถใช้ภาษาไทยได้ คือเข้าไปแล้วเนี่ย เมนูก็เป็นตัวอักษรภาษาไทยเพียงแต่ว่ามันอ่านเป็นภาษาไม่ได้นะครับ ผมถามว่าทุกอย่างเป็นไทยเป็นไทยแลนด์หมดแล้วหรือยัง เขาบอกว่า เซตเป็นไทยเป็นไทยแลนด์ทั้งหมดแล้ว แต่ก็ยังไม่ได้อยู่ดีนะครับ สำหรับลูกค้าคนดังกล่าว ผมได้แก้ไขให้เขาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมจึงคิดว่าอาจจะมีบางคนที่เจอปัญหาเล็กๆน้อยๆเหล่านี้ แม้ในโปรแกรมบัญชี Express เขาจะแนะนำให้เซตเป็นไทยไทยแลนด์ไว้แล้ว แต่ว่าก็อาจจะมีการพลั้งเผลอทำให้ไม่สามารถที่จะเซตภาษาที่ถูกต้อง ให้กับโปรแกรมบัญชี Express ได้นะครับ ผมก็เลยทำคลิปนี้ขึ้นมา เพื่อจะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่ใช้โปรแกรมบัญชี Express ซึ่งเป็นโปรแกรมบัญชีของคนไทย ซึ่งได้รับความนิยมแพร่หลายโปรแกรมหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ สำหรับปัญหาเมนูภาษาไทยซึ่งเกิดขึ้นกับโปรแกรมบัญชี Express ที่เรามักจะพบเห็นก็คือแบบที่ 1 เวลาเราเปิดโปรแกรมขึ้นมา ตัวอักษรหรือว่าเมนูที่ควรจะเป็นภาษาไทยก็จะเป็นเครื่องหมายคำถามเต็มไปหมดแบบนี้นะครับ มีเฉพาะบางอย่างและก็เป็นภาษาอังกฤษเท่านั้นที่สามารถอ่านออกได้นะครับ ตัวนี้ ภาษาไทยก็อ่านออกได้เฉพาะตรงที่ น่าจะเป็นรูปภาพของโปรแกรมนะครับ แล้วก็ ตัวอื่นๆไม่สามารถที่จะอ่านภาษาไทยได้เลย อีกแบบหนึ่งก็คือเปิดโปรแกรมขึ้นมา ตัวหนังสือที่เป็นเมนูก็เป็นภาษาไทย เพียงแต่ว่าลักษณะการเรียงตัวอักษร ก็ยังไม่สามารถที่จะอ่านได้อยู่ดีนะครับ สำหรับวิธีแรกนะครับสำหรับปัญหาแรกที่ตัวหนังสือเป็นเครื่องหมายคำถาม วิธีการแก้ไขเราสามารถทำได้ดังนี้นะครับ ให้คลิกที่ Start Menu แล้วก็ไปที่ Setting เลือกที่ Time and Language เลือกที่ Language and Region เสร็จแล้ว คลิกที่คำว่า Administrative Language Setting ตรงนี้นะครับ บางทีเราก็ลืมที่จะเซตภาษาไทยนะครับลองคลิกดูนะครับ ตรงนี้เราก็เลื่อน ลงมาแล้วก็เลือกไทย ไทยวงเล็บไทยแลนด์ กด Apply ไปก่อนแล้วกัน แล้วก็ Administrative คลิกที่คำว่า Change System Locale แล้วก็เลือกเป็นไทยไทยแลนด์เหมือนกัน กดโอเค หลังจากนั้นให้เรารีสตาร์ทคอมพิวเตอร์หนึ่งครั้ง หลังจากที่เรา restart มาแล้วนะครับ ก็ลองเปิดดูนะครับ เราสามารถที่จะอ่านเมนูต่างๆ ที่เป็นภาษาไทยได้ทั้งหมดนะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยสำหรับวิธีแรกในการแก้ปัญหาตัวเมนูที่เป็นภาษาไทยของโปรแกรมบัญชี Express เป็นเครื่องหมายคำถาม ทีนี้เรามาดูวิธีการแก้ปัญหาปัญหาที่ 2 ของโปรแกรมบัญชี Express กันนะครับ ก็คือมันอ่านภาษาไทยได้นั่นแหละ เพียงแต่ว่าตัวภาษาไทยที่เป็นเมนู มันเรียงเป็นภาษาอะไรก็ไม่รู้นะครับ อ่านไม่ออกแล้วก็สลับไปมานะครับ ปัญหานี้เกิดขึ้นจากการที่เราไปเซตภาษาไทยเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาแรก เพียงแต่คลิกเพลินไปหน่อยทำให้ไปติ๊กเครื่องหมายถูกในบางหัวข้อที่โปรแกรม Express ไม่ต้องการทำให้ไม่สามารถที่จะอ่านภาษาไทยได้อย่างถูกต้องนะครับ ให้เราไปที่ Setting เหมือนเดิมนะครับ เสร็จแล้วก็ Language Time and Language Language and Region Administrative Language Setting แล้วก็เลือกตรงนี้นะครับ System Change System Locale นะครับ ตอนที่เรามาเลือกไทยแล้วก็ Thailand บางคนอาจจะไปติ๊กเครื่องหมายถูกตรงคำว่า Beta Use Unicode UTF-8 for Worldwide Language Support ถ้าใครไปติ๊กเครื่องหมายถูกตรงนี้ มันจะทำให้โปรแกรมบัญชี Express อ่านภาษาไทยได้ แต่ว่าเป็นภาษาไทยที่อ่านไม่รู้เรื่องนะครับ เราต้องเอาเครื่องหมายถูกตรงนี้ออกนะครับ เสร็จแล้วก็กดโอเค หลังจากนั้น restart คอมพิวเตอร์หนึ่งครั้ง หลังจาก restart มาแล้วก็ดับเบิลคลิกเปิดโปรแกรมนะครับ ก็เป็นอันใช้ได้ตามปกตินะครับ อันนี้ก็คือปัญหาหลักๆ 2 ปัญหาที่ทำให้โปรแกรมบัญชี Express ไม่สามารถที่จะอ่านภาษาไทยได้นะครับสำหรับคลิปนี้วิธีการแก้ปัญหาตัวอักษรที่เป็นเมนูของโปรแกรมบัญชี Express เป็นเครื่องหมายคำถาม แล้วก็เป็นภาษาไทยแต่ไม่สามารถอ่านรู้เรื่อง ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับฟังรับชม eaksamwa ขอบคุณสำหรับการกดแชร์กดติดตามนะครับ ขอบคุณอย่างยิ่งไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ